นะมาดูวิธีการทำไก่เลยพี่น้องเอ้ย ที่ผมทำนี่ไม่รู้จะลงในเฟซได้ไหมครับผมก็ทำเป็นอะไรขึ้นแต่ที่แน่ๆก็จะไปลงใน อ่าช่องแดงครับผมผมจะลงในช่องแดงนั่นคือน่าจะผ่านเนาะ นี่เป็นวิธีการทำเอ่อไก่ไก่ย่างวิเชียรนะครับเตรียมไก่เนาะ เตรียมไก่ครับผม ชุดขาครับขาเราก็เล่เลยขา มีข้อของมันครับปาดไปเลยครับ ข้อขา ปาดถูกล็อกของเขาซับเลยครับ ขาเนาะหัวซับเรียบร้อยปีกครับปีกเราก็เลาะอย่างนี้เลยครับมีวิธีเลาะ ครับเลาะปีก เลาะปีกสองปีกออกครับปีกสองปีก ครับ มีข้อข้อต่อข้อต่อปีกข้อแรกครับ เลาะออก แล้วก็คอครับคอ คอนี่ก็ประมาณนี้ครับมันจะสวยเนาะ เป็นวิธีการทำไก่ ย่างวิเชียรครับเราเตรียมเตรียมเพื่อทำเนาะ แล้วก็กดลงนิดนึงครับทุบๆทุบตรงปีกตรงนี้เนาะ ทุบเนาะ แล้วก็แทงแทงช่วงอกของมันครับนี่ ช่วงอกเราแทงเข้าไปครับแทงช่วงอก แทงเข้านี่ครับเพื่อให้อ่าไอ้น้ำไอ้ น้ำมักมันซึมเข้าเนาะช่วงน่องครับน่องเราก็แทงนี่ครับช่วงนี้ เจาะเข้าไปเลยครับผมเจาะ เจาะเข่าเพื่อ เดี๋ยวเวลาตอนมักเนาะผมให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เจาะเข่านี่ครับเจาะเข้าไปปุ๊บเวลาน้ำมัก เราเอาไปจุ่มน้ำมักปุ๊บเราก็จะบีบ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 รีดขาตรงนี้ไปครับ อ่าน้ำมักมันก็จะซึมเข้าเข้าหนังตรงปีกที่เราเจาะแล้วก็ ไอ้ น่องที่เราเจาะเข้าไปนั่นแหละครับผม มันก็จะทำให้ น้ำมักซึมเข้าเนื้อครับเวลาเราย่างเนาะ เข้าเนื้อเห็นเห็นครับผม มันก็จะเข้าเนื้อ ที่ทำครับนี่ง่ายๆครับผมปีกก็เลาะเข้าไปปีก ปีกมีข้อของมันครับข้อของปีก เจาะเข้าไปมีดนี่ไม่คม เอาไว้เจาะคออย่างเดียวครับ นี่ครับผม ปั๊บปั๊บนี่ครับผม คอก็ นี่ ปึ๊บ ขึ้นปั๊บเสร็จ ตัดส่วนคอแยกย่างต่างหากครับตรงนี้ ส่วนคอเราก็แยกยากกันครับ ปึ๊บ ปั๊บทุบนิดหนึ่ง ให้ไก่มันแบนครับทุบเพื่อให้แบนครับผม เราก็ทำการเจาะเหมือนเดิมครับ เจาะช่วงน่องมันนี่ครับนี่ ไอเจาะช่วงไอปีกปีกนี่เจาะ นี่ครับวิธีทำไม่ยากเลยครับผมสำหรับไก่เนาะมักให้มันเข่า ให้น้ำมักมันเข่าถึงเนื้อในครับกินถึงน่องถึงปีกครับผมนี่แค่นี้ครับเจาะตรงนี้ เราก็เจาะเข้าไปครับผม เจาะเสร็จก็เรียบร้อยครับที่เหลือมักก็จบเพียงนี้สำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูเพียงเท่านี้ครับผม ติดตามกันด้วยครับผมกับผลงานของอาฟิมลี่ด้วยครับผม นี่ครับ ลากันเท่านี้ครับคลิปนี้ครับ โอ้นายช่างมาแล้วฟังดู สำหรับวันนี้ครับ นี่ครับผม ลากันไปครับนี่ครับดูให้เต็มเทคนิคการเตรียมไก่ย่างวิเชียรครับผม นี่คือเท่านี้เลาะปีก ปีกแยกย่างต่างหากครับพวกปีก ปีก ตีน แยกย่างต่างหากครับ หัวแล้วแต่ใครชอบส่วนผมทิ้งก็ไม่เอาครับหัวเอาแค่ส่วนคอ ส่วนคอตัวนี้ครับแค่นั้น คอเท่านี้ วิธีทำก็เพียงเท่านี้ครับนี่นะครับ ทำให้เนื้อมันเข้าครับ เจาะช่วงนี้ครับเพื่อให้น้ำมักเข้า ซึมไปตามน่องครับ นี่ครับ เท่านี้ครับก็เรียบร้อยแล้วส่วนอกก็เจาะด้านบนนี่ครับ อกเราเจาะ ให้น้ำมักซึมเข้าไปให้ทั่วครับผมหนึ่งปีกแค่นี้ ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมกับวิธีการเตรียมไก่มัก ไก่ย่างวิเชียรเนาะที่จะทำตามผมได้ครับเวลาเราไปมักเนาะนี่วิธีการแล่การตัดการแยกส่วนว่าเราเอาส่วนไหนครับส่วนนี้ก็ย่างเป็นตัวครับส่วนแถวบุรีรัมย์นี่ขายขายตัวร้อยสี่สิบบาทนะครับผมก็คือเราเอาส่วนหัวส่วนปีกส่วนอะไรออกเนาะเราไม่ได้เอาทั้งตัวทั้งปีกก็จะขายอยู่ในราคานี้ถ้าเราเอาทั้งตัวทั้งปีกก็จะขายอยู่ประมาณตัวละร้อยแปดสิบถึงร้อยหกสิบครับ ครับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ